สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องกิตงาย Channel นะครับวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ สอง versus ห้า ใน rank ของ Commander นะครับผมโดยผมมีผู้ช่วยเป็นอดีต pro player เหมือนกับผมเองนะครับนั่นก็คือโมนาลิซานะครับผมเราจะไปกด rank สอง versus ห้า ใน rank Commander กันนะครับก็มาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับผู้เล่นที่เคยเป็น pro player มาก่อนนะนะไปไปดูกันเลย
A few moments later.
Welcome to Arena of Valor.
Let's go.
ไปไปไป
เริ่มเลย
In five seconds.
บน
วิ่งสิบวิ่งสิบ
เฮ้ยเริ่มล่างเริ่มล่างเริ่มล่างโอ้ แครี่อยู่ล่าง
เออวันกูต้องไปเวแครี่
The queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
อืมอะไรล่ะ แย่งไม่ได้หรอ
Will ease the pain,
เข้ามาเช็คด้วยคนใจร้าย มันจะลงล่าง
เออเจอแล้ว เซ็กซี่อยู่ไหนจ๊ะ
Happiness.
ไปรอปอนะจ๊ะ ผมเป็นไทยนะ อืมทำบัตรด้วยเป็น
โซโล่ เฮ้ย หลบได้ไงวะ
คิดว่าไป ไปเจอกัน กลาง
เฮ้ยตัวละนัดจะตายคู่เลยอะไรนะครับเนี่ย ดวงไม่เข้าข้างกูเลยว่า
บักทำไม ไปกลาง
แบบเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกีล่ามาวะเฮ้ยโอ้ไม่พอไม่พอไม่พอไม่มีอันติไม่มีอันติ
Will not heal. The queen slumbers because of
เหมือนล่างจะโดน ความช้ากันอีกนะ
เหี้ย
ใครจะตายไป
ไปกูไปกูไปกูไป
<laughs>
เฮ้ยผมไม่ติดเลยได้ปะสวย สวยดีนะมาทัน คีร่าอยู่นี่คีร่าอยู่นี่
ไปไปนะ
คีร่าครึ่งหลอดไม่ตายไม่ตายไม่ตายคีร่าครึ่งหลอดครึ่งหลอดสองตัวแล้วคีร่าครึ่งหลอด เดสยังไม่เก็บ เดี๋ยวเจอกันบอลทอง
โซโล่
ได้อยู่กลางสุดท้าย
โซโล่
สวย คีร่าขึ้นไปกี่คีร่าขึ้นไป
ไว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  ของมันน้อยดูดิ
ทำไมกู
โซโล่
กูตายเลยไอ้เหี้ย ไม่เก็บสองตัว
I can hear the victory song.
ตายตัวนึง กูจะตายสองตัวกูตายก่อนวะ
ได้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 หนีไปเลยหนีไปเลยเดี๋ยวกลับเดี๋ยวเก็บงานฮะ
มามาเก็บมันมาเก็บมันมาเก็บมาเก็บมันเก็บมัน สวย เล่นกับพี่ไหนน้อง
เล่นอยู่ไหนวะโอมา
อะไรเนี่ยจ๊ะ อะไรจ๊ะ ไปอยู่ เย็นเย็นไกลไกล
มามามายิงอยู่ยิงอยู่ เฮ้ยไม่ได้แล้ววะ
โอ้โดนขัดว่ะเอาไปเอาไปเอาไป
คัดหลังคัดหลัง บอกให้คัดหลัง ถ้าเมื่อกี้ผลักหลังไปคือจะได้เล่นต่อ มันไม่มี skill หลบแล้วไง
รวยอยู่นะได้อยู่ ไม่เสียเยอะแล้วแต่ป้อมกูโดน มันไม่ทำเลยเอ้ย ตายไหม
โอ้โห
ตายไหม
โหโคตรแรง อะไรวะเนี่ยรอดเฉย เฮ้ยมาทำอะไรตรงนั้นน่ะเลน
Sow the seeds of happiness
เปิดขวา ลืมออกของ
and
ใครมา
ขวา
harvest joy.
ใส่ไปดิ ไม่ได้
ไปไปบนแป๊บ
มาทำอะไรตรงนี้กันเยอะแยะวะเนี่ย กำลังขึ้นไปข้างบน ไถกลับมาทีหนึ่งดิ
อะไรเนี่ย
Your tower has been destroyed.
มันจะไปคลองวะ
ไหวปะ มันอะ
ไหวปะปล่อยล่างเลยปล่อยล่างแล้วมาดิมาปะ
เฮ้ยคีร่าอยู่คีร่าอยู่ มาเด็
เปิดตาให้เปิดตาให้ นี่ไงโหบานเลยกิจ ตันไปแล้วตันไปแล้วกิจตันไปแล้วสวยสวยสวยกูทับอยู่กูรับรับกีฬาให้ เอาไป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 เล่นต่อได้ปะสวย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  ครับมันมันใส่กูหมดเลยว่ะมึง
เออมันทิ้งโอมาไปอยู่ตรงนั้นไปคนเดียวอะนะ
ไอ้ยี่มันใส่กูทุก skill เลย
Bloodbath.
I can hear the victory song.
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
กูจะเป็นตัวรับแทงให้แล้วกันรับ damage
มาไหนมาไหนมาไหนข้างบนเนี่ย
ไหวปะ
ได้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 
กำลังไป
ไปโรไว้อยู่
เป็นกีฬาให้อยู่เป็นกีฬาให้อยู่ กูให้เล่นได้
Double kill.
เล่นอยู่ล่างเล่นอยู่ล่าง ไปอยู่
Legendary.
ไหวปะไหวไหมเออ
ตายตาย
Double kill.
กิดอยู่ที่นี่ปะกิด
ไปเล่นคนเดียวได้ปะล่ะกำลังลงไป
แต่ไม่ติดด้วยไปคลองเลยเกียร์ล่างละ ดูดูซ้ายให้อยู่ดูซ้ายให้อยู่ รอรอเดี๋ยวกูเดินน้ำให้
เล่นเล่นเล่นออกมานะ ขอทีหนึ่งดิ
ตีกูตีกูตีกูกูชอบมันตีกูมัน
อืมนี่จะมันโดดสองจังหวะ เอ้ย
มันตีกูสิเออตีกูเยอะๆชอบ มันตีแครี่กู
แท็กซี่อยู่กลาง
ที่ไล่อยู่
ตายตายตาย
ไปเล่นไปเล่น
เล่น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 โอ้เล่น
เล่น ออกมาออกมาออกมา หมดเลยเพื่อนเอาหมดแล้ว ใส่กูหมดทุกอย่างเลยว่ะ
Double kill. Triple kill. Legendary.
ไม่
Your team has destroyed a tower.
หยุดเลย อีก
นี่สิบสามคิว
Your team has destroyed a tower.
แรงสิครับเงินผมเยอะอะครับผม
Your team has destroyed a tower.
หาไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโดนโดนทำให้ เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะ
คนนั้นไม่ครบอะสู้ได้อยู่
เดี๋ยวไปดูให้ ดูไป ตัวอะไรต่อวะ
ต้องรีบเล่นนะเงินกำลังเยอะๆเลยนะ
ใช่ ไปเดี๋ยวไป ปิดปิดปะ
อ่ะ เราโดนก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้จะตายแล้วหนึ่งสองสามเปิดรับเปิดรับปิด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 
เล่นเลย
อืมเชี่ยมันตายเฉย
ไม่มีเจาะเกาะไง อืมยากตรงไม่มีเจาะเกาะเฮ้ยเอาเอาเอา
ไอ้คิกซี่กิด เอาให้ไป
ตรงนี้ตรงนี้คีล่า ในกำแพงอ่ะ
แทงให้เดี๋ยวกูแทงให้เออเออ
นี่อยู่ในกำแพง ใช่ปะ ได้ปะ
เจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากตายแล้วตายแล้วสวยสวย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไปกินไปกินโทรให้อยู่กินได้โทรแค่นั้นมาเดี๋ยวกูไล่โทรเอง
โซโล่ได้ปะน่ะ ไม่กูลืมเปิดมังกรว่ะโทษโทษ
โอ้ย
ช็อตนี้อาจจะจบได้นะเนี่ย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว มีอเลนวะคิกซี่เกิดสองตัวนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมูลาแล้วครับพี่ฆ่ามันนะ ดาบแดงเลยวะ จบเลยครับมึงไม่สู้เลยวะมึงห้าคนนะเฮ้ย
มีแล้วไอ้ เอาปะเนี่ยกูถ่ายออกนะ
ก็ใส่เข้าเลย จริงแล้วด้วย
เฮียแล้วมึง
มันไอ้เอ๊ะเนี่ยว่าจะได้มันแรงไปว่ะพอขายทอยปุ๊บหายยังไวจบเลยปะเนี่ย ไม่มั้งคลิปเว็บนี้น่าจะเป็นเว็บใหม่ปะ ทันทันอยู่
ทันอยู่ทันอยู่เดี๋ยวกูรอมึงเกิดอะต้องเสียแรงอะ เดี๋ยวกูจะได้ไปรับตีนให้แล้วก็ทัน
ต้องรอเล่นกับกูนะ
เออ
น่าจะต้องเสียแหลกแล้วละ เสียเหอะเสียเหอะ แล้วก็ค่อยๆเล่นก่อนนิดนึง
The forest.
มันนันติแล้วอะ
เฮียโคตรแรงเลยกิจ เล่นแค่นี้นะกิจกูเปิดตาให้กิจ ถ่ายให้กิจ ถ้ามันสวยสวย
โอ้โห ไม่ไหวรับ damage ทอนไม่ไหวจริงๆว่ะคือรับเวทได้แต่รับทอนไม่ไหวว่ะ เออเออไม่ไหวอีกแล้ว
แต่แต่นี้กูว่ามึงลงได้นะเว้ย
ฮะ
ก็เล่นขนาดเนี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> เออพอเถอะ พอเถอะ <laughs> อัดมาเยอะแล้ว
เออกูว่า
เหนื่อยแล้ว
ได้อยู่นะ
เออ
แย่ ดีเลยแหละแต่ชนะมันก็ไม่ได้ชนะหรอกแต่มันก็ไม่ใช่แย่
เพื่อจบไปแล้วครับผมสำหรับ สอง vs ห้า เนี่ย rank Commander ก็ฆ่าไปตั้ง ยี่สิบแปด ตัวนะครับ แต่ก็ไม่ไหวนะครับ จริงๆผมไม่ได้เล่นเกมนี้เกมแรกนะครับผมผมกับโอเนี่ยตะลุยใน rank Commander แบบ สอง vs ห้า เนี่ยประมาณ หก เกมนะครับ ตามสกอร์ที่เห็นเลยนะ <laughs> หก เกมเล่นกันมาเนี่ย ไม่ชนะสักตา ตอนนี้เหนื่อยแล้วครับตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งตอนนี้ตีสองแล้วยังไม่ชนะเลยนะครับผมเอาเป็นว่า อี พี หน้าค่อยมา warm หัวกันใหม่แล้วกันนะโอ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ช่องของ
โมนาลิซาด้วยนะครับ
นั่นแหละครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับ